ทุกคนซึ้งมากเลยอะเห็นเมนต์นี้แล้วแบบคือมันซึ้งอะทุกคน คือน้องคนเนี้ยพยายามที่จะกู้ช่องเก่าของฟานอะที่โดนบินไปอะคืนมาใช่ปะแล้วน้องเขาแบบไปหาวิธีแบบ บอกว่าแบบเออพยายามจะหาวิธีกู้ช่องให้ฟานเว้ยโอ้แล้วเราก็แบบรู้สึกแบบซาบซึ้งอะแบบตื้นตันอะอุ้ยน้องเขาอุตส่าห์แบบช่วยหาวิธีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบก็จะทำคลิปมาชี้แจงนะคะ ว่าช่องฟานเนี่ยมันไม่สามารถกู้คืนได้จริง ๆ แล้วนะอ่าแล้วสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคะ คือช่องเก่าของฟานเนี่ยมันโดนบินนะ สาเหตุที่โดนบินนะคะ เพราะว่าฟานเนี่ยไปเผลอรับสปอน อันนี้ขอไม่บอกนะคะว่าสปอนอะไรเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนทางสปอนด่านะ ก็คือมันโดนคลิปโดนแบนคลิปย้อนหลัง สิบ เดือนนะคะ ก็ยังมีหลายคนเลยนะที่สงสัยว่าแบบเออช่องฟานหายไปไหนนะคะ ตอนนี้ฟานก็สร้างช่องใหม่เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ก็มีผู้ติดตามครบแสนแล้วทุกคนขอบคุณมากนะ ยังไงก็ฝากทุกคนเนี่ยค่ะช่วยกดติดตามให้ครบ ห้าแสนเหมือนเดิมด้วยนะเขาอยากกลับไป ห้าแสน sub เหมือนเดิมจังเลย แล้วก็ฝากไปกดติดตามใน YouTube ด้วยนะว่าเดี๋ยวเวลาที่ TikTok เขาโดนบินอีกเนี่ย เดี๋ยวเขาจะได้ไปแจ้งใน YouTube ได้นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะทุกคน ไปแล้วบ๊ายบาย